ประเด็นที่ จะได้พูดคุยในวันนี้ เป็น ประเด็นที่มีความสำคัญ บ้านเราเนี่ย ต้องยอมรับว่าการ ตื่นตัว เรื่อง ลัทธิชีอะห์ ศาสนาชีอะห์ ซึ่ง เราจะไม่ใช้ว่าชีอะห์เป็นนิกายหนึ่ง ของอิสลาม เราต้องไม่ยอม ให้ ชีอะห์มาเป็นหนึ่งใน มัซฮับของศาสนาอิสลาม ทำไมถึงต้องไม่ยอม ถ้ามีใครคนหนึ่งบอกว่า กุรอานที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ครบ ท่านว่าเขายังเป็นมุสลิมอยู่ไหม ยังจะนับเป็นหนึ่งใน มัซฮับหนึ่งจากบรรดามัซฮับทั้งหลายไหม
ทำท่างงว่ากุรอานฉบับไหนมันจริงกันแน่นะครับ ผมจะบอกให้ฟังต้องเข้าครูนะพวกนี้ ต้องเข้ามาครูก่อนว่าฉบับจริงเนี่ยมันมีฉบับเดียว ผมนี่ครับเขาบอกว่าอิหร่านมีฉบับ ทางชีอะห์นั้นมีฉบับของเขาสมบูรณ์ ผมไปที่ไหนครับ ผมไปที่อิหร่านผมไปมาแล้วครับเมืองคุงอ่ะผมก็ไปมาแล้วไปดู มัธยับ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับกุรอานนี่นะครับมีหลากหลายแต่ทั้งหมดนั้นไม่มีการเพิ่มเติมใดๆเหมือนอย่างกุรอานที่อิหร่านก็เหมือนอย่างกุรอานที่มะดีนะห์เหมือนกันฉบับเดียวกันเหมือนกับกุรอานเมืองไทย ไม่มีการผิดเพี้ยน ถ้ากุรอานในแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ เวลามาประกวดเวลามาอ่านกุรอานแข่งขันหรืออะไรเนี่ย มันจะต้องรู้เลยว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กุรอานไอ้นี่มันกุรอานของใครไม่เลยครับ ไม่มี การท่องจำกุรอานของประเทศใดที่ผิดเพี้ยนไปจากการอะไรครับ จาก ฉบับทั่วโลกเขาใช้กันก็คือฉบับที่เราใช้กันนี่แหละ มันมีเรื่องพวกที่ไม่เข้าใจ คือต้องบอกว่าน่าสงสาร ผมจึง บอกให้ฟังว่าอัลกุรอานมีฉบับเดียวไม่มีหลายฉบับ ผมไปมาแล้วทางชีอะห์ทางอิหร่านนั้นก็ไปดูมาหมด นะครับมีการตรวจสอบ ผมจึงอยากจะบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่านี่เรากำลังถูก ใส่ใคร โจมตี ไม่ว่าอะไรแล้วคนเลยนี่บอกมีหลักฐานแล้วอย่างงู้นอย่างนี้หลักฐานตรงไหน นะครับมีหลักฐานตรงไหนเข้าใจคำว่าหลักฐานในศาสนา เลยไม่เข้าใจแล้วก็ยังมาแสดงวิสัยทัศน์ นะในเรื่องของ ที่ตนไม่รู้ เป็นการไขขี้เธอ ให้คนอื่นได้เห็นว่าแหมนี่มันโง่นะเนี่ย นะแต่ผมไม่ได้ว่านะพูดถึงบอกนี่มันโง่นะเนี่ยนะครับ ผมจึงอยากจะเรียนด้วยความเคารพว่าขอให้ทำความเข้าใจ การที่จะใส่ใครใครให้มันมีหลักมีเกณฑ์ นะอย่าใส่ใครแล้วก็ไขขี้เธอให้คนเขาได้จับได้ นะครับ